สวัสดีครับ คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะมาเติมเต็มกำลังใจให้คุณในทุกวันที่คุณใช้ชีวิต วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาปี สองพันสิบห้า นะครับ ผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนเนี่ย รวมทั้งลูกเรืออีก สี่ คนและนักบินอีก สอง คนบนเครื่องบินเดินทางจากบาร์เซโลนาไปยัง ดุสเซลดอร์ฟ คือเขาไม่รู้เลยว่าอะไรจะรอพวกเขาอยู่ในข้างหน้า และเวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาที เครื่องบินซึ่งอาจเต็มไปด้วยชีวิต ความฝันและความหวังเนี่ย ก็ทะยานขึ้นจากฟ้า สามสิบ นาทีต่อมานะครับ เครื่องลดระดับลงและอีก แปด นาทีจากนั้น เครื่องบินก็หายไปจากจอเรดาร์ คือผู้โดยสารทั้งหมดในเครื่องนั้นประสบชะตากรรมอันเลวร้าย ไม่มีใครรอดออกมาได้ คือทั้งหมดก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่า ตัวเองจะต้องจบชีวิตลงแบบนี้ ก็เพราะว่าผู้ช่วยนักบินมีเจตนาขับเครื่องบินชนภูเขา ผมจำได้ว่าตอนนั้นก็จะเป็นข่าวใหญ่ครั้งหนึ่งเลยที่ ออกสู่สายตาคนทั่วโลก แล้วก็เป็น สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของการบินยุโรปเลย แน่นอนครับว่าถ้าเกิดคุณฟังเรื่องที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเออมันก็เป็นข่าวหนึ่งข่าว แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับคนข้างๆคนที่คุณรักมากที่สุดล่ะ คุณก็คงถามว่า ทำไมวะทำไมต้องเป็นเราคนในโลกนี้มีอีกเป็นล้านเลย แต่ทำไมมันถึงต้องเป็นแบบ ครอบครัวเราเป็นคนข้างๆเราเป็นคนที่เรารักมากๆพอเราถามตัวเองว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา มันก็เหมือนเป็นกระบวนการหนึ่งของ ชีวิตหรือว่าจิตใจของเราเนี่ยที่ ต้องหาคำตอบมาช่วยลดทอนความเจ็บปวด และหลายครั้งเราก็จะตอบว่า มันเป็นเพราะโชคชะตา มันเป็นเพราะเราโชคร้าย หรือว่ามันเป็นเพราะเราดวงไม่ดี พอเราได้คำตอบแล้วมันก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นทั้งหมด แต่มันก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เรา ลดทอนความเจ็บปวดลงได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นบ่อยๆล่ะ เราก็จะโทษโชคชะตา โทษมันเป็นโชคร้าย ตลอดชีวิตเลยจริงหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเราอาจจะหาเหตุผล ความเป็นไปได้ก็ได้ ว่าอะไรมันควรจะเกิด หรืออะไรมันไม่ควรจะเกิด ถ้าเกิดเราระวังมากกว่านี้ แน่นอนว่าการที่เรามีความรอบคอบกับชีวิต ในเรื่องเล็กๆ หรือว่าเรื่องที่มันแบบจะต้องใช้สมาธิใช้ความสามารถของเรามากๆเนี่ย เราก็ต้องจดจ่อกับมันแบ่งเวลากับมันดีๆ ถ้าเกิดมันเป็น อย่างที่ผมเล่ามาอย่างต้นเนี่ย แน่นอนบางทีมันก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะเราก็เป็นผู้โดยสารคนหนึ่ง แต่พอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนก็ต้องตระหนักแล้วว่า จริงๆเราอาจจะต้องใส่ใจกับจิตใจของนักบินมากกว่านี้ คอยตรวจสอบตรวจเช็ค อยู่สม่ำเสมอว่ามีความผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าเขาจะสามารถบินและพาคนไปถึงจุดหมายได้ไหม ซึ่งแน่นอนว่าทุกอย่างมันอาจจะมีเหตุผลของมันก็ได้ แต่บางทีเราก็อาจจะมองข้ามไป จนหลายครั้งเราก็พบกับความสูญเสีย ชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า คือบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจ แต่พอมันสูญเสียไปเนี่ย เราก็คิดว่าเออมันก็คงเป็นโชคชะตาของเรา มันก็เป็นโชคร้าย แต่ถ้าเกิดเรามองดูดีๆแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราละเลยไปก็ได้ เหตุผลมันก็คือเราใส่ใจไม่พอ เราละเลยมัน หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำให้มันเกิดขึ้นเอง เป็นเพราะเราทำอะไรผิดสักอย่าง พอเราวิเคราะห์ได้อย่างเงี้ยเนี่ย เราก็จะรู้ว่า เฮ้ยจริงๆชีวิตเราเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบ หรือการเดินไปสักทางเนี่ย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายแล้วมันหลง แล้วมันผิด เจอความเจ็บปวด เราก็ลองย้อนกลับมาแล้วก็เลี้ยวขวาก็ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีเพื่อนคนหนึ่ง แล้วเพื่อนคนนั้นเป็นคนที่ขับรถอยู่เสมอ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ บ่อยครั้ง โดยที่ต้นเหตุนั้นก็คือการที่เขาก้มเล่นโทรศัพท์ แล้วเขาก็เกิดอุบัติเหตุไปชนสิ่งของมากมาย หรือบางทีอาจจะโชคร้ายชนคน แล้วเขาก็คิดว่า เออจริงๆเรานี่มันโชคร้ายจริงๆเลยเว้ย ที่แบบต้องชนอีกแล้ว แต่จริงๆโดยที่เขาไม่มองสาเหตุเลยก็ได้ว่าจริงๆมันเกิดจากการที่เขาเนี่ยเล่นโทรศัพท์ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเล่น แต่เราอาจมองไม่ถูกจุด เราไปมองมันว่าเออมันโชคร้ายเพราะเราเกิดอุบัติเหตุ แต่ไม่ได้มองว่าเป็นเพราะเรานี่แหละที่เราเล่นโทรศัพท์ที่มันไม่ควรจะเล่นอยู่แล้ว ทำให้เกิดอุบัติเหตุ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แบบเฮ้ยบางทีเราก็ไม่เห็น หรือเราก็ให้เหตุผลมันผิดๆว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตา เป็นเรื่องของความโชคร้าย วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงการให้เหตุผลของชีวิต หรือว่าการให้เหตุผลกับเรื่องอะไรสักอย่าง โดยจะอ้างอิงจากหนังสือคินซึงินะครับ เขาบอกว่าจริงๆมีนักจิตวิทยาชื่อเบอร์นาร์ดเวเนอร์ได้พัฒนาทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาที่ซึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าเมื่อมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเราหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น เมื่อเราบรรลุบางสิ่ง หรือเมื่อบางสิ่งที่เราคาดหวังไว้ไม่เกิดขึ้น เราจะคอยมองหาเหตุผลหรือสาเหตุของมันโดยไม่รู้ตัว ทฤษฎีนี้สำคัญมากๆ เพราะมันทำให้เราตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น จากวิธีที่เราใช้ตีความและสรุปความจริงออกมา ไม่ว่าจะถูกต้องหรือไม่ก็ตาม ต้องขอบคุณทฤษฎีของเวเนอร์ที่ทำให้เราเรียนรู้และปรับปรุงกระบวนการคิดคิดวิเคราะห์ของเรา ซึ่งจะทำให้เราฉลาดมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น อาทีนี้เรามาดูกันที่วิธีการระบุสาเหตุกันก่อนดีกว่า ประการแรกที่เราประเมินนั้นเกี่ยวกับแหล่งที่มาของสาเหตุ ซึ่งอาจทำให้เกิดขึ้นได้ทั้งภายในและภายนอก สาเหตุมาจากภายนอกเราก็เชื่อว่าตัวเราไม่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งนั้น ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาจากภายใน แล้วก็สรุปไปว่าเราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น การประเมินนี้เกี่ยวข้องโดยตรงเกี่ยวกับการจัดการความรับผิดชอบและความรู้สึกผิด มักจะมี คนจำพวกหนึ่งที่ชอบระบุสาเหตุมาจากภายนอกแล้ว พวกเขาก็ปัดความรับผิดชอบออกไป และเราจะได้ไม่รู้สึกผิด แล้วมันก็ออกไปจากตัวทั้งหมด แล้วก็จะมีคนบางประเภทที่ระบุสาเหตุมาจากคนอื่น ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเรา เราก็จะไปโทษคนอื่นว่า เพราะคนคนนั้นคนที่สามเนี่ยทำให้เรารู้สึกผิด มันไม่ใช่ความผิดของเราเลย มันเป็นความผิดของเขาทั้งหมด ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เรือไททานิกจมเป็นเพราะภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นมา หรือเพราะกัปตันที่ขับเรือไม่ดี หรือแค่เพียงเพราะโชคชะตาก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหนหลักการสำคัญก็คือการระบุมูลสาเหตุได้อย่างถูกต้อง แล้วรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบจริงๆ และไม่มานั่งกล่าวโทษตัวเองต่อสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ส่วนประการที่สามก็คือระดับความสามารถที่เราจะสามารถเข้าไปควบคุมสิ่งนั้นให้เกิดได้ ถ้าเราเชื่อว่าตัวเองไม่มีศักยภาพในการควบคุมอะไรเลย เราก็จะปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปกับความบังเอิญ แล้วเราจะมองหาใครสักคนมาปกป้องเรา แล้วดำเนินกิจวัตรไปอย่างคนงมงาย เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แล้วก็ เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เราก็สามารถควบคุมอะไรได้มากกว่าที่เราคิด ดังนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือการระบุอย่างเหมาะสมว่าเราสามารถเข้าไปควบคุมอะไรได้มากน้อยแค่ไหน จากระดับที่ไม่สามารถควบคุมได้เลย มันจะช่วยเสริมโอกาส ให้คุณสามารถควบคุมได้ อ่าอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตอย่างถูกลักษณะ คุณมีอิทธิพลเชิงบวกต่อสุขภาพของตัวเอง แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าสามารถคุมอะไรได้เลย คุณก็จะปล่อยชีวิตร่างกายไปตามยถากรรม แล้วก็ไม่ทำอะไรต่อสุขภาพคุณเลย แน่นอนว่าสุดท้ายมันอาจจะส่งผลเสียก็ได้ และสุดท้ายประการที่สามที่เราประเมินก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นจะคงอยู่กับเราตลอดไปหรือไม่ เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา และมันจะทำให้เราตีความสถานการณ์แตกต่างไป ถ้าเราเชื่อว่าบางสิ่งคงที่และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นั่นเท่ากับว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย เราก็จะถอดใจและทนอยู่อย่างนั้นต่อไป เจ็บปวดไปอย่างเงียบๆคนเดียว ในขณะที่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของ เรา คนเราดำเนินไปแบบช่วงที่สืบต่อเนื่องกัน คุณสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ โดยการปิดฉากชีวิตช่วงหนึ่งลงและเริ่มต้นฉากชีวิตช่วงใหม่ที่น่ากระตือรือร้นมากกว่า ตรงกับความสนใจของคุณมากกว่า ในชีวิตนี้มีอยู่ไม่กี่อย่างที่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป แล้วก็เช่นเคยถ้าสามารถวิเคราะห์ได้ถูก แยกแยะระหว่างอะไรที่สามารถเปลี่ยนได้และอะไรที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ คุณก็จะสามารถตัดสินใจและจัดการอะไร ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น แน่นอนเบื้องต้นที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็เป็นทฤษฎีเบื้องต้นของเวเนอร์เนาะก็เป็นนักจิตวิทยาคนหนึ่งที่โด่งดังมาก เขาก็ได้คิดค้นทฤษฎีนี้มาเพื่อ ให้มนุษย์ของเราหรือว่าคนเราเนี่ยสามารถที่จะลองหาเหตุผล และทำให้ชีวิตของเรามีความสุขได้มากขึ้น จริงๆมันก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะในการที่เราจะระบุสาเหตุต่างๆที่มันเกิดขึ้น โดยที่ใช้หลักการ ใช้ทฤษฎีมาลองทำดู แน่นอนว่าบางทีเนี่ยเราก็คิดไม่ถึงหรอกว่า ชีวิตเรามันก็มีเหตุผลหรือความน่าจะเป็นความเป็นไปได้แฝงอยู่มากมายเหมือนกัน เพียงแค่เราลอง กลับมานั่งคิด มาลองทบทวน แล้วก็ลอง ใส่เหตุผล ลองประเมินเหตุผลให้กับบางเรื่องที่เราเจอ มันอาจจะเป็นเรื่องแย่ที่เรามักจะโทษกับโชคชะตา แต่จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย เรามองข้ามบางสิ่งบางอย่างไป ถ้าเกิดมันเปลี่ยนแปลงได้ เราก็ควรที่จะเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไม่ได้ เราก็ต้องมองให้ออกว่า มันเปลี่ยนไม่ได้ แล้ว เราจะทำอะไรได้ เราก็คงต้องเครียดหรอ ถ้าเครียดแล้วมันจะทำอะไรได้ ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เราก็ไม่ควรที่จะไปเครียดกับเรื่องที่มันเปลี่ยนไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้วก็ช่างมัน ลองมีความสุขกับชีวิตดูครับ ชีวิตยังมีอะไรให้เจออีกตั้งเยอะ ถ้าวันนี้มันแย่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดี ถ้าฉากชีวิตเก่าของเราไม่ดี เราก็สร้างฉากชีวิตใหม่ของเราก็ได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ